สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดน้องเดมี่ลูกสาวลิเดีย-แมทธิวโชว์ลีลาเก็บกระท้อนที่สวนน่าเอ็นดูมากต้องบอกเลยว่าขึ้นแท่นเป็นลูกสาวแห่งชาติเลยก็ว่าได้ครับสำหรับสาวหน้าตุ๊กตาอย่างน้องเดมี่ลูกสาวแมทธิวดีนและลิเดีย ศรัณย์รัชต์ดีนขวัญใจของใครหลายๆคนที่มีดวงตากลมโตขนตางอนปากเป็นกระจับที่ดูยังไงก็เหมือนกับตุ๊กตาจริงๆซึ่งต้องบอกเลยว่าน้องเดมี่นั้นเป็นขวัญใจของคนในวงการบันเทิงอย่างมากมายที่ต่อคิวรอเจอน้องเดมี่เลยก็ว่าได้และใครเจอนั้นก็เป็นต้องหลงรักในความน่ารักของน้องเดมี่กันทุกรายอีกทั้งทางด้านคุณตาคุณยายก็หลงหลานสาวคนนี้สุดๆล่าสุดทางด้านสาวลิเดียก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพของลูกสาวน้องเดมี่ขณะที่ได้พาไปเก็บกระท้อนที่สวนซึ่งงานนี้ทางด้านชาวเน็ตต่างก็เข้ามาคอมเมนต์แซวว่าป้าไม่เคยเห็นหนูเล่นตุ๊กตาเลยลูกสายบู๊ตลอดต้องบอกเลยทางด้านน้องเดมี่นั้นจริงจังมากๆเลยทีเดียวซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าน่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลยทีเดียวครับว่าแต่จะน่ารักขนาดไหนเราไปชมภาพกันเลยดีกว่าครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ